และตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่เขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับไม่ได้มาสนานเลยนะฮะอากาศยังดีเหมือนเดิมนะครับที่นี่แต่มาเขาค้อทั้งทีนะครับจะพลาดมาหาพี่คนนี้ได้ยังไงครับก็คือพี่ไพรัตน์นั่นเองนะฮะพี่ไพรัตน์เนี่ยก็คือเพื่อนซีของพี่นิโน่นะครับเดี๋ยวเรามาดูธุรกิจของพี่ไพรัตน์กันดีกว่านะครับว่าแกมีธุรกิจอะไรกันบ้างนะครับและวันนี้นะครับพิเศษจริงๆนะฮะที่ผมจะได้บุกบ้านของพี่นีโน่นะครับซึ่งบ้านหลังนี้นะฮะพี่นีโน่เนี่ยซื้อไว้ตั้งนานแล้วนะครับแล้วก็ให้ผมเนี่ยได้เข้าไปเยี่ยมชมด้วยอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับ
ยาสีฟันสมุนไพรตราหมอจุฬา สูตรเอ็กซ์ต้าและสูตรดั้งเดิม
และตอนนี้ผมอยู่กันที่
เขาค้อ
เขาค้อ
ไร่ข้าวโพดหวานคอนเนลลี่เขาค้อ
นะฮะสมัยก่อนเลยเนี่ยตอนนั้นน่าจะประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด
เกือบเกือบยี่สิบได้แล้วนะประมาณ
หมายถึงผมนะตอนนั้นเลยนะ
อายุอายุอายุสิบเจ็ดสิบแปดใช่
อายุของตั๊กนะฮะ สิบเจ็ด สิบแปด ผมมาเสียผู้เสียคนก็ที่เขาค้อโดยมีรุ่นพี่พี่นีโน่
ครับ
พี่จ๊อบนิธิพี่ตีอ้วนพาผมมาเสียคนที่เขาค้อ
อ่า
นะฮะโอเคฝั่งซ้ายมือนี้บอกเลยนะว่าเป็นเพื่อนซีของพี่นีโน่
ครับผม <chuckles>
เคียงบ่าเคียงไหลด้วยกันมานะฮะ
อ่าสามสิบกว่าปีแล้ว
สามสิบกว่าปีได้นะครับวันนี้ดีใจฮะที่ผมได้กลับมาที่เขาค้ออีกครั้งหนึ่งนะครับ
อ่า นี่ก็ไม่ได้เจอตั๊กมายี่สิบกว่าปีนะที่ตั้งแต่ที่ที่ตั๊กมาครั้ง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 นู้นอ่ะ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่มาทีไรผมก็จะมีเรื่องราวตลอดเวลา
อ่า ใช่มีเรื่องสนุกสนุกตลอด <laughs>
<laughs> โอเคพี่ผมอยากจะทราบเลยด้วยกันนะพี่
ครับ
พี่มาอยู่ที่เขาค้อเนี่ยฮะได้ยังไงครับพี่
ครั้งแรกสุดขึ้นมาเที่ยวพอขึ้นมาเราชอบอากาศ
อือฮึ
แล้วก็คิดก็อยากจะมาทำอะไรบนนี้ดีกว่า
อืม
ชวนชวนรุ่นพี่มาทำที่ดินจัดสรรกันแต่ตอนหลังก็ไม่ไม่ไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่เพราะว่ามันมันช่วงฟองสบู่ปีสี่หนึ่งด้วยอะไรด้วยหลายอย่างที่เราเริ่มทำมาแล้วก็มัน
อ่า อ่า อ่าฮะ
มีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจตอนหลังก็
ชื่ออะไรนะครับพี่ชื่อตอนนั้น
ตอนนั้นทำ Forest Hill ตั้งแต่ปีสามห้าสามห้าเริ่มปีสาม
อ๋อ
ครับผม Forest Hill ครับ
Forest Hill อ่าฮะแบ่งเป็นที่แปลง
จัดสรรขายแปลงละไร่แปลงละไร่ฮะอ่า
จัดสรรขายกันอ่า อ๋อแปลงละไร่แปลงละไร่นะฮะ
ครับ
แล้วก็เลยเกิดยุคในที่ฟองสบู่แตก
อ่าก็คือคือหลังจากนั้นมันมันมันเริ่มไม่ดีเราก็เลยผมก็เลยไปไปดูที่
อืม อืม
อยู่ตรงเชิงผาริมถนนข้างนอกที่ที่ตั๊กเคยมา
อ่ารีสอร์ท
อ่าเป็นทำทำรีสอร์ทเล็กๆเป็นบ้านไม้
อ่า อืม
ทำประมาณสิบห้องเองสิบหลังเอง
อือฮึอือฮึโอเค
แล้วก็มีร้านอาหารชื่อบ้านเชิงผา
อันนี้คือปีไหนพี่ปีปี
บ้านเชิงผาทำตั้งแต่ปีสามสามหกสามเจ็ดอันนั้นก็เริ่มทำ
สามหก
ครับผม
ดูนะสองห้าสามหกนะสองห้าสามเจ็ด
ครับผม ใช่ครับ
โอเคก็คือจะมาสร้างเป็นรีสอร์ทแล้วอ่า
ครับผมใช่ฮะ
ต่างๆนานานะครับแล้วก็จน
อ่า
มาพบกับแก๊ง
ใช่
แก๊งนรกใช่ไหมพี่
โอ้สุดยอด <laughs>
<laughs> แก๊งนรก
แก๊งสุดยอด <chuckles>
ค่อนข้างจะมีเรื่องราวกันมากมายนะฮะเพราะว่าดาราจะขึ้นมากันเยอะมาก
ใช่ใช่ เยอะมากฮะพอแก๊งนรกมาปุ๊บก็บอกต่อๆกันแต่ละคนก็จะตามกันมาเยอะแยะไปหมด
ๆ <laughs> ใช่
พี่ต๋อยมาวิลลี่มามาสามารถ
อ๋อ อ่า พี่หอยก็มา
<chuckles> มาหมดเลยครับทั้งแก๊ง
เรื่องราว ค่อนข้างจะเยอะนะฮะมันก็ไม่สามารถจะมาเล่าได้แล้วกันนะฮะ
ครับผม
มันมีเรื่องราวที่ค่อนข้างที่จะลึกซึ้ง
<coughs>
<laughs>
อ่า <chuckles>
แล้วพี่เนี่ยไปพบกับพี่ดิโน่ฮะ
ใช่
ได้ยังไงครับพี่
ก็พี่โน่เขามาซื้อที่ที่ภูแก้วทำบ้านอยู่ยังไม่เสร็จ
พี่ดิโน่คือ
มามามาซื้อบ้านที่
ซื้อบ้านไว้ก่อน
ซื้อซื้อบ้านก่อนแล้วก็อยู่ระหว่าง
อ๋อซื้อบ้านไว้ก่อน
ตกแต่งด้วยทำนู่นทำนี่ก็แวะมาเจอกันที่เชิงผา ที่บ้านเชิงผาเพราะว่าเป็นร้านอาหารด้วย
อ๋อไปร้านอาหาร
ใช่เป็นทั้งร้านอาหารทั้งรีสอร์ท
ครับพี่
แล้ว
แวะไปกินข้าวอ่ะ
แวะไปกินข้าวกินเหล้าด้วยกันแต่ยันเช้ากินข้าวยันเช้าจ๊อบขึ้นมาบ่อยๆก็เห็นชอบบรรยากาศเหมือนกัน
อ่า อืม ครับครับ
จ๊อบก็เลยมาซื้อซื้อซื้อที่ไว้ปลูกบ้านแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ปลูกนะฮะแต่ก็
อืม อ่า อ่าฮะ
เพิ่งไม่นานนี้ก็เพิ่งจะให้ ให้คุณพ่อมาดูที่ดูอะไรอยู่นะฮะ
อ่าครับ เพราะว่าตอนที่พี่จ๊อบมาซื้อที่ผมเองก็ขึ้นมาด้วย
ใช่ใช่ พี่มาทำแปลงนี้เพื่อปลูกข้าวโพด ปลูกข้าวโพดเพื่อส่งกรุงเทพเป็นข้าวโพดหวานสองสี
อ๋อ ครับ
พอเราปลูกเสร็จปุ๊บส่งส่งกรุงเทพด้วยจะส่งฝักสดเข้ากรุงเทพด้วย
อ่า
แล้วก็ลูกสาวตอนนั้นทำงานอยู่ที่ เขาเป็นแอร์อยู่ไทยสมาย
อ๋อ
กิ๊บเป็นแอร์อยู่ไทยสมายใช่น้องกิ๊บเป็นแอร์อยู่ไทยสมาย
น้องกิฟอ่า อือฮึ
แล้วก็คุยกันเขาบอกว่าเขาอยากมาทำคาเฟ่บนนี้ ซึ่งเราก็ปลูกข้าวโพดอยู่แล้ว
อืม
เขาก็เลยลองคิดสูตรกับกับแฟนเขา
อ่า
ทำ เบเกอรี่ทุกอย่างเกี่ยวกับข้าวโพด น้ำข้าวโพดบ้างอะไรบ้างเขาเขาคิดส่วนพี่ก็เป็นคนปลูกดูแลให้
อ๋อ
แล้วก็เลยมาสร้างเป็นคาเฟ่
อือฮึอือฮึ
เป็นข้าวโพดหวานคอนเนลลี่เนี่ยไรข้าวโพดหวานคอนเนลลี่เนี่ยแล้วก็เป็นทั้งคาเฟ่ด้วย
อ๋อ โดยการที่เราก็คือจะคอย support ลูกสาวเราได้แหละอ่า
ครับครับ
ลูกอยากจะได้อะไรเดี๋ยวพ่อจะคอย support ให้
แต่มันก็ มันอยู่ที่เขาเองด้วยเพราะเขาสองคนเนี่ย ตื่นตีห้าขึ้นมาทำขนมทุกวันมาอบเค้กทุกวันทุกวันตีห้า
ฮะ เออ
เพราะเค้กเขาอบใหม่สดทุกวันเลย
ครับครับครับลูกของพี่ทั้งสามคนเนี่ยผมเนี่ยยังจำได้ว่าผมเนี่ยเจอน้องเขาตั้งแต่ประมาณสามขวบ สองขวบยังวิ่งเล่นซนๆอยู่เลยวันนี้ก็ได้มาเจอกับน้องกิฟต์
ใช่ฮะ
ลูกสาวคนเล็ก
ครับ
ตอนเนี้ยโตเป็นสาวแล้วนะฮะแล้วก็
ใช่ กอฟ
อ่าน้องก๊อฟ
คนโตใช่
ลูกชายคนโต
ฮะ
น้องโบ๊ทจะเป็นคนรอง
น้องโบ๊ทคนที่สองใช่
น้องกิฟ
คนสุดท้องใช่
จะเป็นคนเล็กสุด นะฮะ โอเค น้องกิฟก็คือสิบไร่เนี้ยยกให้ไป
ครับผมก็เป็นของกิฟเขา
ยกให้ไปแล้วนะฮะสี่สิบไร่รีสอร์ทก็คือให้
กอฟ
ลูกชายคนโต
ฮะอคิริญญา
โอ้แสดงว่าพี่มีที่เยอะมากๆเลย
หมดแล้วมีแค่นี้ <laughs> มีอีกแปลงนี้ไม่ขายอีกแปลงหนึ่งถ้าขายได้ก็จะให้โบ๊ทไป ที่ที่ที่ตรงเชิงผา
อ๋อ โอเคพี่งั้นเดี๋ยวพาตั๊ก เดินชม ความสำเร็จของพี่หน่อย
ได้เลยครับยินดีครับผมเหมือนกันตัก
<laughs> ดีใจมาก ดีใจมากได้กลับมาเจอกัน
ไม่ได้เจอกันนานนะเนี่ยโอ้โห
โอ้โหยี่สิบกว่าปีได้ดีใจมาก
<chuckles> ครับเหมือนกันครับ
ครับอ่ะพี่เดี๋ยวพา เดินชมหน่อย
ได้เลยครับ
<laughs> ขนลุกเลยเนี่ย
<laughs>
ดีใจจริงๆฮะดีใจดีใจฮะ โอ้สวยมากสวยมาก สวยมาก
เนี่ยเจ้าก๊อฟมันอยู่นี่พอดีพอดีก๊อฟมา
นี่ไง ลูกชายคนโตฮะ
นี่ลูกชายคนโต
ของพี่ไพรัตน์นี่ลูกชายคนโตของพี่ไพรัตน์นี่
สวัสดีครับ
นี่ออกยูทูบ
นี่ผมเจอน้องตั้งแต่เด็กๆเลยนะฮะสองขวบสามขวบดูตอนนี้ดิ
ครับ ให้ให้เล่าวีรกรรมไหมครับ
อย่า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 
<chuckles>
อย่าน้องอย่าหยุดเลยไม่ต้องพูดนะไม่ต้องพูดนะโอเคครับผมนี่อ่ะก็คือกับร้านกาแฟ
อันนี้เก็บบรรยากาศภายในร้านอ่านี่ขนม
อ่านี่ น้องกิฟน้องกิฟ
น้องกิฟ
ลูกสาวคนเล็กนี่นี่นั่นก็เป็น
เก ตเกตอ่า
อ่าเป็นแฟนโอเคกิฟจ๋าพี่ตั๊กต้องขอถามไปดิแล้วหนูเนี่ยมาคิดเดี๋ยวนะ สูตรเองทำเอง
ใช่ค่ะ
เหรอฮะ น้องกิฟเองก็คือใช้ชีวิตอยู่ที่กรุงเทพแล้วทำไมถึงตัดสินใจมาอยู่ที่เขาค้อคะ
คือเดิมกิฟเป็นแอร์โฮสเตสมาสี่ปีค่ะแล้วระหว่างที่เป็นแอร์ก็คือเปิดร้านขนมอยู่ด้วยก่อนหน้านี้เรามีร้านหน้าร้านขนมอะค่ะอยู่ที่สยามสแควร์ทำมาสี่ปี
ครับครับ อืม จ้าลูก ครับลูก
แล้วช่วงนั้นใกล้จะหมดสัญญาพอดีแล้วช่วงโควิดคุณพ่อเขากลับมาปลูกข้าวโพดให้ค่ะก็เลยทำ
อืม
marketing ให้คุณพ่อเรื่องขายข้าวโพดเราเป็น farm to door ค่ะตัดข้าวโพดสดๆจากไร่ส่งตรงถึงหน้าบ้าน
อ่า อ่าจ้าลูก
แล้วก็เลยเอ่อพอใกล้ร้านที่สยามใกล้ๆจะหมดสัญญาคุณพ่อก็เลยบอกว่างั้นเรามาเปิดคาเฟ่ merge สองธุรกิจรวมกันก็คือ
อ่าเหมือนกันอ่า
เป็นคาเฟ่ด้วยแล้วก็เป็นข้าวโพดด้วยมาอยู่ในที่ของตัวเองก็เลยค่อยๆเริ่มสร้างเนี่ยค่ะแล้วก็ย้ายมาอยู่ที่นี่แบบโดย
อือฮึ ครับลูก อืม อืม
ย้ายมาถาวรแล้วค่ะ
ย้ายไปกี่ปีแล้วลูกจ๋า
เอ่อสองปีกว่าแล้วค่ะ
สองปีกว่าชอบไหมครับได้มาอยู่ที่นี่
ชอบค่ะ ชอบค่ะชอบ
อ่า
ก็ enjoy เพราะว่าแบบเราได้พัฒนาปรับปรุงพื้นที่ของตัวเองด้วยแล้วก็ทำงานเหมือนทำอยู่ที่บ้านตัวเอง
อ๋อ ครับครับ โอเค อ่ะโอเคอ่ะทราบทั้งหมดแล้วครับขอบคุณจริงๆครับ
เออ
โอ้โหเก่งมาก ลูกค้ามาแล้ว ลูกค้าเข้าแล้วนะฮะลูกค้าลูกค้าเข้าสวัสดีครับแจกฟรีนะครับผมวันนี้ สั่งกันระเบิดระเบ้อเลยวันนี้นะฮะเชิญครับเชิญครับอ่ะมา พี่พนัทจ๋ามาพี่เดี๋ยว
ครับครับ
โอเคน้องกิฟจ๋าเดี๋ยวหนูก็ขายของไปเดี๋ยวพี่จะเดินชมไร่หน่อย
อืม
นะครับผม นี่
เห็นยังต้นไม้รูปหัวใจตรงนู้น
ครับผมครับ โอ้โหร่มรื่นนะพี่ อ๋อนี่ก็เป็น
ดอกไม้ที่เราทำไว้ขาย
อ๋อเหรอฮะพันไม้
พันไม้
อ๋อปลูกไว้ขายด้วย
ใช่ครับ
อื
เนี่ยมามาชมตรงนี้นะรูปรูปรูป
ม อ๋อรูปถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายนี่เดี๋ยวพามาดูรูปถ่ายฮะ
รูปรูปเก่า น้องๆยังไม่เคยเห็น
เออนี่ ดูสิฮะ มากันทั้งหมดวงการกันเลยนะครับผมนี่พี่หนุ่มสอนรามก็มา
อืม
พี่เสนาลิงพี่ต้นอ้วนอันนี้น่าจะเป็นพี่ทุเรียน
อ่าใช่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 แล้วคนเนี้ย
อ่าใช่ นะครับผมนะฮะนี่ ตั๊กบริบูรณ์
<laughs>
<laughs> ดูดิถือแก้วด้วยโอ้โหกากันเหลือเกินเด็กๆเลยเนี่ยดูดิฮะ กากันมาก โอ้โหนะฮะ นี่นี่นี่อ่ะนี่ก็มา นี่นี่พี่จ๊อบนี่ พี่โจ๊กเกอร์ นะครับ นี่ พี่เมียประวันรัตน์นี่
พี่หนุ่มแม่ม
พี่หนูแหม่มครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหนี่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 ดูฮะดูฮะ พี่ตั๊ก บริบูรณ์ฮะ <laughs> พี่จ๊อบนิธิพี่เปิ้ลนาคอนโอ้โห เซตใหญ่กันเลยนะเนี่ย เซตใหญ่เลยเนี่ย ฮะ โห คิดถึงไหมพี่
เหมือนกัน <laughs>
คิดถึงนะ สนุกมากเลยอ่ะตอนนั้นอ่ะ เด็กๆอยู่เลยฮะมันคือวัยที่แบบ วัยกำลังซนน่ะ วัยกำลังเที่ยวอะฮะ มันมากเลยฮะ โอเคนี่ก็คือ
แปลงคะน้าฮ่องกงฮะ
อืม
อันนี้คือผักคะน้าฮ่องกง
ผักคะน้าฮ่องกง
ใช่
อืม
และแปลงล่างทั้งหมดนี่ก็จะเป็นข้าวโพดหวานหมดสองสีที่เราทำไว้
อ่าได้ พี่จ๋าผมสงสัยฮะแล้วพี่จัด แปลนยังไงบ้างฮะว่าอันนี้ต้องเป็นแปลงคะน้าอันนี้ต้องเป็นแปลงข้าวโพด
คือด้านบนนี่ทำเป็นแปลงคะน้าทั้งหมด
เพราะว่า
แล้วก็เป็นสวนไว้
เพราะอะไรครับผม
ตรงนี้มันตัดแล้วให้ลูกค้าเดินเดินเดินชมได้ส่วนแปลงข้าวโพดมันจะสูงหน่อยแล้วก็เอาไว้ข้างหลัง
อ๋อเก็ตละ
เราก็จะแบ่งเป็นแบ่งเป็นล็อกล็อกล็อก
อ๋อเก็ตละแล้วพอเราตัดก็คือเราจะส่งตรง ถึงหน้าบ้านเลยเหรอฮะ
ก็ ตอนนี้เอาเอามีส่งเคอรี่ส่ง
อ่า
เดลิเวอรี่นะถึงหน้าบ้านมีเพราะเพราะลูกค้าประจำของกิฟเขามีอยู่
อ่า อือฮึอือฮึ
แล้วก็ขายหน้าไร่แล้วก็มาทำขนม
อ๋อโอเค
เราก็จะใช้ของเราอยู่หมุนเวียนอยู่เงี้ย
ถ้าเกิดจะสรุปสั้นๆก็คือสวนเกษตรครบวงจร
เราก็มีทั้งปี <laughs> ใช่ใช่
ประมาณนี้ป่ะพี่ เฮ้ยพี่แต่มันเจ๋งตรงที่ว่าเนี่ยฝั่งซ้ายก็เป็นภูเขา
ใช่
ด้านหน้าก็เป็นภูเขา
อ่า
เนี่ยภูเขา ล้อมรอบทั้งหมดเลยนะครับ
ครับ เขาค้อมันเป็นมันมันเป็นเนินทั้ง เป็นเนินเขาอยู่บน
อือฮึ
อยู่อยู่ล้อมรอบด้วยอุทยานด้วยอะไรด้วยหลายอย่างฮะ
อืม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 
มันก็จะวนเวียนกันอยู่เงี้ย
อืม
อันนี้ตอนนี้เราก็เพิ่งทยอยตัดแปลงนี้ต่อแล้วมันจะมีออกทั้งปีฮะของเราเอง
อ่าฮะอ่าฮะ
เดี๋ยวตักลองไปเด็ดชิมที่ต้นได้เลย
อ่าขอลองชิมหน่อย
สดๆได้เลย อ้าว
<laughs> คิดถึงพี่นะเนี่ย <laughs> ยังจำได้เลยดูแลผมตั้งแต่ผมแบบยังเป็นเด็กๆเลยนะ จนถึงทุกวันนี้เนี่ย อืม
พี่ปอง
รักษาสุขภาพนะพี่ นะ
รักษา
นะครับ
ดื่มทุกวัน
<laughs> ดื่มทุกวันโอ้
เพื่อบำรุงสุขภาพ
โธ่ ครับผม ขอบพระคุณครับคิดถึงคิดถึงคิดถึง
เหมือนกัน
คิดถึงมาก
นี่มันเป็นสองสีไปคัลเลอร์ กินสดๆจากต้นได้เลย
อ่า
หวานกรอบ
อ่ะแล้วมันสุกยังพี่อันเนี้ย
สุกแล้วมันไม่ไม่ไม่สุกมันดิบ
ไม่ใช่ไม่ไม่ อะหมายถึงอะไรนะหมายถึงแบบมัน
แก่เต็มที่เรียบร้อยแล้วได้แล้วแปลงนี้จะได้จะสลับกันไปเรื่อย
อ่าแก่เต็มที่ อ๋อ อืม
พอแปลงนี้หมดก็ถัดไปจะเป็นล็อกถัดไปเดี๋ยวก็จะไล่มาเป็นรุ่นรุ่นรุ่น
อือหือ
เป็นไง
ดีจัด ดีจัดเลย อืมผมเห็นพี่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ด้วย
ใช่
ครบวงจรเลย
ไก่แล้วก็เอาไข่มาทำขนมื
อ ม
มาขายหน้าร้านด้วยฮะเก็บไข่ทุกวันแล้วก็เป็ดนี่ก็
เหรอฮะ อ่า
ขายขายไข่หน้าร้าน
โอ้โห
เนี่ย passion fruit
อ่าฮะอ่าฮะ โอ้โหพี่จัด layout ยังสวยเลยเนี่ยพี่ เฮ้ยโหพี่นี่มันร่มรื่นมากๆเลยนะพี่
ก็เนี่ยเอาสับปะรดเลื้อยอยู่ข้างบนหมด
อ่าฮะ อ่ะแล้วแปลนนี่คือแปลนอะไรครับผม
อันนี้จะเป็นดอกอันนี้ไงเส้นฝรั่งเดี๋ยวอันนี้เขากำลัง กำลังถอนแยกเพื่อเอาไปลงแปลงอื่นเราหว่านเมล็ดไว้
อืมอืมอืม
เราจะค่อยปล่อยให้มันออกดอกดอกดอกสีชมพูนะฮะ
เออเออ พี่เก็บทุกเม็ดเลยนะพี่
<laughs>
ฮะพี่ไพรัตน์ฮะ
ก็เอามาปลูกเรื่อยเรามีเวลาเราก็ค่อยๆทำ มันต้องใช้เวลาพวกนี้
เฮ้ย อันนี้คือไก่บ้านไหมพี่หรือหรือเป็นไก่
ไม่ใช่ไก่พันธุ์
พันธุ์อะไรพี่
ไวท์เลกฮอน
อ่ะแล้วไข่มัน
ไข่เขา
จะแตกต่างกับไอ้ไข่ไก่ทั่วๆไป
ไข่เขา เขาจะสีขาว
อ่ะฮะ
นะที่ที่ตั๊กเห็นนะไข่เขาจะเหมือนไข่เป็ดเลย
อ๋อครับผม
แต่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 ลูกเล็กกว่าไข่เป็ด เพราะไข่ทั่วไปมันจะเป็นออกสีไข่ไก่เพราะนั้นนะฮะ
อ๋อ อ่า
สีครีม
อือฮึอ่ะแล้วเหมาะกับการที่จะมาทำอะไรอ่ะพี่ทำเค้กเหรอ
ก็ทำขนมทำอะไรได้หมดฮะเพราะเพราะไข่ไข่ดกฮะมันเป็นพันธุ์ไข่โดยตรง
อ๋อ อืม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 
อันนี้ก็จะเป็นซิลกี้อันนี้เป็นไก่สวยงาม
อืม
อันนี้ขนจะฟู
อืม
อันนี้พันธุ์ซิลกี้
อืม
อันนี้เลี้ยงไว้ดูเล่นสวยงาม
ครับครับครับ
แต่ไก่ไข่ก็อันนั้นก็ใช่ไวท์เลกฮอนก็ใช่
อ่า
แต่อันนี้อันนี้อันนี้เราเลี้ยงดูสวยงามเฉย
อันนี้คือไก่อะไรฮะ
ไก่ไก่ซิลกี้
ชิว ไก่สุกี้
ซิลซิลกี้
อ๋อซิลกี้
อ่า
อ๋อเดี๋ยวขอไปชมอีกสี่สิบไร่
ได้เลยของก๊อฟ
รีสอร์ทของลูกชายพี่
น้องก๊อฟโอเค
อ่าน้องก๊อฟโอเค
เดี๋ยวให้น้องก๊อฟพาไปเลยแล้วเดี๋ยว
โอเคอ่าได้
แล้วเดี๋ยว
พี่ไปกับผมด้วย
จับ
ไปกับผมด้วย
โอเคได้
โอเค โอเคนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความสำเร็จ ของพี่สี่สิบไร่นะฮะ
อากิรินยาที่บอกตักไว้ที่ที่ว่า
อ่า
ตอนนี้เป็นของก๊อฟกับแฟนเขา
ใช่
ครับ
ลูกชายคนโตของพี่
ครับ
ใช่
เชื่อไหมว่าผมเจอน้องคนนี้ตั้งแต่ผมยังเด็กๆตั้งแต่ผมประมาณสิบเจ็ดสิบแปดนะ
ใช่ แล้ว
ผมอยู่ประมาณปห้า
อ่า
<laughs> ปสี่ปห้าครับ
อ่าดูดูตอนนี้ดิไม่ใช่ดิไม่อาเนี่ยเจอกับหนูตั้งแต่หนูยังเด็กๆเลย
ใช่ใช่
ใช่ใช่
อ่าเด็กๆอ่า
ประมาณนั้นครับ ปสี่ปห้าประมาณนั้นครับ
อ่า
ยังเด็กอยู่
แล้วอาก็เคยไปรับที่โรงเรียนด้วยเซ็นคาเบียน
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็เปิดเพลงดังๆโชว์เพื่อนๆหนู
ใช่ เปิดเพลงให้ตำรวจมอง <laughs> เปิดเพลงกลางไฟแดง
ตอนนั้นอาแบบ
ไม่ ไม่หรอกเพราะ
สติไม่ค่อยดี
เพราะเพราะพอตักต้องต้องต้องเจอก่อนเพราะว่าก่อนก่อนไปรับโรงเรียนนั้นก็ต้องเจอ
บ้าบ้าบ้องบ้องอะ
เจอตอนช่วงช่วงขึ้นมาก๊อฟยัง
ใช่
ต่ำกว่านั้นอีกเออ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ต่ำกว่านั้น
ใช่
ฮะ
เจอน้องเด็กๆอ่ะใช่ฮะใช่
ฮะ
โอเคพี่ผมต้องขอถามก่อนว่าพี่มาซื้อที่เนี่ยเนี่ยซื้อที่แปลงเนี่ยพี่
ครับ
ตั้งแต่ปีไหนเนี่ยพี่
ตรงนี้ก็
สามสามสามสี่ในรูปมีอยู่ปีสามสี่สองห้าสามสี่ครับ
ประมาณเออประมาณปีสามสี่
อ่าฮะ
ฮะ
ที่ที่ครั้งแรกเลยนะแล้วก็ซื้อเก็บไว้เฉยๆแล้วก็จนเขาเรียนจบเขาอยากทำขึ้นมาก็มาช่วยกันลุยทำเป็นรีสอร์ทขึ้นมา
อ่าฮะ อ่า อ๋อ
ตอนนั้น
อืม
จบสถาบันการบินพลเรือนครับแล้วก็
ครับหนู
มีความฝันก็คือตอนแรกอยากจะเรียนต่อนักบินแต่คุณพ่อก็บอกว่าพ่อก็ป๊าก็บอกว่าแบบเออถ้าจะเรียนนักบินก็คือต้องขายแปลงเนี่ยแล้วก็ส่งผมเรียนนะ
อืม อ๋อขายแปลงนี้สี่สิบไร่เพื่อส่งลูกชายเรียน
ใช่ อ่าใช่เพราะค่าเรียนนักบินมันก็สูงอยู่
อ๋อ
<laughs> ก็ให้เลือกระหว่างอาจจะจะมาลุยตรงนี้หรือว่าจะไปเรียนนักบินอย่างเงี้ยครับผมก็นอนคิดคืนเดียวแล้วก็
อ่าเข้าใจแล้ว อ่า สุดท้ายก็เลย
ขึ้นมาเลย
แบ่งขายไปครึ่งหนึ่ง
<laughs> ไม่ใช่ <laughs> ก็ขึ้นมาลุยสร้างกันบนนี้เลยเริ่มจากเริ่มจากศูนย์เลยครับก็ที่ดินเปล่าๆเลยมีแต่หญ้าเนี่ยก็คือต้นไม้อะไรก็ปลูกกันเองหมดเลยครับผม
<laughs> อ๋อ อ๋อ อ่าอ่า
หนึ่งปีกว่าๆก็ค่อยๆสร้างค่อยๆเนี่ยลองถูกลองผิดนู่นนี่นั่น
โดยการที่
คุณพ่อก็เป็น backup
พ่อก็มาช่วยอ๋อว่าต้องสร้างแบบนี้ต้องสร้างอะไรอย่างนี้
อ่าใช่ อ่า
ก็ช่วย
ใช่
อ๋อ
กันช่วยกันทำนะ
อ๋อ
ฮะ
อืมไม่เดี๋ยวเดี๋ยวนะพี่ตั๊กสงสัยแค่ว่าคือเราเนี่ยอาจจะสร้างที่นี่เสร็จกันก่อน
ใช่ก่อนก่อนคอนเนลลี่ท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 ี่เมื่อกี้ตักไปอะนะ
อ่าอ่า
ครับ
เพราะอันนี้อันอันนี้ทำมามาเข้าปีที่สิบ
อ๋อคือ
ปีที่สิบปีนี้ปีที่สิบครับ
แล้วปีที่สิบแล้ว
อ๋อสิบปีสร้างเสร็จก่อนถึงไปต่อที่
ใช่ ใช่ครับ
ที่นู่น
คอนดิลี่
ใช่ครับ
อ๋อโอเค
ฮะ
ต้องขอบอกเลยนะครับว่าวิวนี่หลักล้านกันเลยนะฮะ
<laughs> หมอกกำลังมาพอดีครับ
แหม โอ้โหดูดิฮะหมอก เดี๋ยวนะฮะสี่สิบไร่ก็หมายความว่าโอ้โหมันตั้งแต่
ทั้งลูกครับ สมัยก่อนเขาไม่ได้ซื้อเป็นไร่สมัยก่อนเขาซื้อเป็นลูกครับ แล้วค่อยมาวัดไว้ว่าเป็นพื้นที่กี่ไร่
อ๋อ อ๋อเหรอฮะพี่ไพรัตน์
<laughs> ใช่ฮะ
อ๋อสมัยก่อน
ฮะ
อ่ะแล้วห้อง มีอยู่กี่ห้องครับ
ห้องทั้งหมดจะมีเจ็ดเจ็ดห้องนึงครับผมเราเปิดแบบเล็กๆทำแบบเหมือนกึ่งกึ่งโฮมสเตย์ดูแลกันเองเงี้ยครับผม
หนูจ๋า อ่า อือฮึ อืม
กับข้าวอะไรผมก็ทำเองอยู่นี่อยู่ทุกวัน
นี่เขาเป็นผู้พ่อครัวเองด้วย
<laughs> ทำเองทุกอย่างครับผม
จริงปะเนี่ย
<laughs>
ทำเองทั้งหมดเลย
นี่คนถ่ายทอดวิชาอาจารย์นะครับ
อ๋อ <laughs> เปิดร้านอาหารมาก่อน
<laughs> อาจารย์ ใช่
<laughs> พ่อครัวมาก่อน
ก็เลย ถ่ายทอดวิชามาให้หมดแล้วครับก็เนี่ยทำเองทำเองดูแลกันเองอะไรอย่างงี้ใช่
อ๋อ รุ่นสู่รุ่น
ก็
อ่าฮะ
ครับผม
ก็สมัยก่อนทำครัวที่เชียงผา
อ่าใช่ใช่
พี่พี่โน่เขาไปช่วยผัดนะ
อ่าใช่ฮะสมัยก่อน
<laughs> พี่โน่มาก็ไปช่วยทำกับข้าวกันอยู่
แล้วก็นี่เหล่าซิกตั้งทันใช่ไหมร้านเหล่าซิกอ่ะใช่เหมือนกันฮะ
อ๋อ อ่าทันดิทันทัน อืม คือผมนะจะชอบพี่ดิโน่เปิดที่ไหนนะส่วนใหญ่นะ คือจะเจ๊งตลอด <laughs> เพราะอะไร เพราะอะไรพี่ดิโน่
ประจำ
ประจำ
<laughs> ประจำนะครับผมโอ้คนใจดีเดี๋ยวก่อนโอเคก็คือจะมีอยู่เจ็ดห้องด้วยกัน
<laughs> คนใจดีคนใจดี
ใช่ครับ
นะฮะนะฮะ อืม
เจ็ดห้องแล้วก็จะเป็น
อ่า
pet friendly ที่นี่จะ
อ่าอันนี้มันคืออะไรเนี่ย
ชูเรื่องก็คือลูกค้าถ้ามีน้องหมาน้องแมวเอาเข้ามาพักได้เลยครับผมไม่ชาร์จเพิ่มพักฟรีครับผม
อืม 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 พาน้องบัดดี้มาเที่ยว
มาได้เลย
ก็คือจะฟรีหมดเลย
ใช่ แล้วก็เตรียมอุปกรณ์มาเองที่นอนอาหารอะไรอาหารถ้าไม่มีแล้วก็มีให้ได้ด้วยครับผม
อ่าฮะ แล้วก็คือที่ผมได้เห็นเนี่ยก็คือจะเฟี้ยวมากๆก็คือจะเป็น playground เหรอ
Dog Playground อ่า Dog
ใช่
dog playground อ๋อ
Playground สนามเด็กเล่นหมาครับผมเอามาวิ่งปล่อยได้เลย
ให้หมาเนี่ยมาวิ่งได้อ่า
ใช่ครับมาเปลี่ยน feel ให้รับธรรมชาติอย่างนี้ได้เลยครับ
อ่าฮะ อือฮึอ่าแล้วหมามันจะวิ่งตกเขาป่ะ
ไม่ครับไม่ตก
ไม่นะ
อ๋ออ๋อโอเค
เรามีรั้วครับผม
อ๋อมีด้วยหยอกหยอกหยอกติดตลกครับผมอ๋อโอเค
ก็อาจจะมีตกบ้างนะไม่ดู
โอเค dog playground นะฮะโอเคเข้าใจแล้วโอ้โหวิวนี่คุ้มเลยอะเนี่ย
ครับ
สุดลูกหูลูกตา
นะฮะ เออ
หมอกกำลังไหลครับ
ถ้าฝนตกเนี่ยบนนี้จะหมอกเยอะมากบางทีนี่ฝนลงข้างล่างนี่จะ
ครับครับ
เป็นทะเลเลยเราก็จะ
เป็นทะเลหมอก
ครับพี่ไพรัตน์อ๋อ
เห็นเป็นทะเลหมอก อารมณ์เหมือนเรายืนอยู่บนก้อนเมฆเลยครับ
โอ้
แต่ถ้าฟ้าเปิดหน่อยก็จะเห็นผาซ่อนแก้วอยู่ข้าง
มัน
เออเออ
หน้า
จะเป็นวิวภูเขาครับ
เออเออ โหสวยมากอุ๊ยแต่ห้องหับนี่ก็คือตกแต่งกันเองเลยป่ะฮะก๊อฟจ๋า
ใช่ครับผม เป็นแบบเรียบๆง่ายๆครับ
นะครับ
เรียบง่าย
อ่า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 แล้วตัวของก๊อฟอะฮะไปพักที่ไหน
ก็พักที่นี่เลยครับผม
อ๋อไอ้ตรง
ใช่หลังแรกข้างบนใช่ครับผม
หลังนั้น อ๋อ
ฮะ
แสดงว่าโซนนี้ก็คืออ่ะจะเป็น
ใช่เป็นโซนลูกค้าครับผม
ห้องพักแล้ว
ใช่เผื่อเขามีอะไรโทรด่วนแล้วก็มา service ได้ตลอด ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับเพราะว่าอยู่นี่ตลอดครับ
อืม อืมฮึอืมฮึ โซนนี้ก็เป็น dog playground
เป็น dog playground ใช่ครับนี่ครับ
สนามเล่นของนี่สี่ขา
ลูกสมุนอยู่นี่
โอ้โหบรรยากาศแสดงว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนที่รักหมานี่รักสุนัขนี่คงจะชอบกันน่าดูเลยนะ
ใช่ครับ
ใช่
แต่ก็ได้ทุกสัตว์เลี้ยงนะครับ
ปลื้มเลยนะพี่ไพรัตน์
บาง
สัตว์เลี้ยง
อ่าฮะ
คนก็กระต่ายมา
ก็จะได้หมดเออ
บางคนเอาเต่ามาอย่างนี้ก็ได้ครับ
อืม อ่าเอาเสือมาได้ใช่ไหม
เอาได้
เออ
อันนี้แล้วก็เอาแบบเน้น zero waste ครับของอะไรที่เหลือใช้ก็เอามา mix ใส่ให้มันเป็นประโยชน์เนี่ยยางรถเก่าที่เคยเปลี่ยนของยางรถตัวเองนั้นครับ
อ่า อ่าฮะอ๋อมาทาสีใหม่เอา
ใช่อันนี้ก็ทำเป็นไม้เทียม
อ่า
อันนี้ทำเองเหมือนกันครับ
อ่าฮะอ่าฮะอ่าโอ้นั่งครับอ่าอ่าโอเคโอเคอ่าเก่งมากนี่โอเคเก่งมากเก่งมาก
อ้าว โชว์โชว์โชว์ ของผมนี่
อ่า
นี่มา
โชว์เพื่อนหน่อยแล้วโอเคแน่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 
น่า อันนี้มาเดินมานี่มา
อ๋อเก่งนะเนี่ยอ่ะนั่นแน่นั่นแน่นั่นแน่
ผมมาผมมา เก่งมาก
อ่ะนั่นแน่
เก่งมากครับ
นี่อ่าโชว์หน่อยโชว์หน่อย
อ่ะตักมา
อืมเออแหมติ่งตองจริงจริงเชียวติ่งตองจริงจริงเชียวอ่ะสุดท้ายนี้น้องก๊อฟ
ครับ
ฝากหน่อย
ฝากหน่อยนะครับ
ฝากรีสอร์ทหน่อยอ่า
ชื่ออาคีรินยารีสอร์ทนะครับผมอยู่ตำบลแคมป์สนก็จะเรียกว่าอยู่ตรงพื้นที่เขาค้อเนี่ยแหละครับผม
อ่า จ้า
เพจ Facebook ทักมาได้เลยครับผม
อ่าเดี๋ยวพี่ตั๊กจะขึ้นมาให้เลย
ได้เลยครับผม
นะครับอ่าวันนี้โอเคเดี๋ยวไปกันก่อนครับผม
ครับ
บาย
bye bye
ขอบคุณมากครับ
ตักมา
ยินดี
ขอบคุณนะตั๊ก
ครับมา
ครับยินดีโอ้โหพี่
มาก
ครับ
วันเก่าๆยี่สิบกว่าปีได้กลับมาเจอกัน
ครับผม
โอ้โหแล้วของของนี่แบบอื้อหือ
เดี๋ยวไปดูข้างบนดิโอ้โหแม่งอลังการ
มหากาพย์มากเลยเนี่ยลูกพี่นี่แบบ
ห้องน้ำเข้าได้นะครับ
เออฮะ
ดูดูดูห้องน้ำเนี่ย
ดูอาตั๊ก
เออแล้วก็จานชงจานชามโอ้โหโอเคเลยอ่ะ
เป็นร้อยจานยัง
อืม
แก้วดูแก้วโอ้ยสำหรับกินด้วยนี่
มีเรื่องวิสกี้เหล้าเบียร์ไวน์มี
ตักด้วยเนี่ย
เออโอ้โห
ตู้แช่ไวน์อะ
อ๋ออ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
เนี่ยดูมีหุ่นในห้องน้ำ
โอ้เฮ้ยดูดิเฮ้ยดูนี่ดูดู โอ้โหเฮ้ยมีหุ่นห้องน้ำโอ้โห ลูกพี่
detail ดี
เฮ้ย
ตั้งตั้งดูฝ้าห้องน้ำพอ
เอสแบบยุโรป
<laughs> ดูโคมไฟเนี่ย
ไปใหญ่แล้วปีนี้พี่ดิโน่เนี่ย โอ้โห ลูกพี่ เฮ้ยเดี๋ยวนะพี่คือผมเซอร์ไพรส์ตรงนี้ว่าเดี๋ยวนะ
แต่เขาจะไปเปิดไฟให้
คือผมอะทราบ ว่าพี่ดิโน่เนี่ยชอบสะสมของเก่าแต่ผมเองก็ไม่ทราบว่าแกจะมีของของเก่าเนี่ยเยอะแบบนี้ไงพี่
ใช่ โอ้เยอะกว่า
อันอันนี้คือผมผมช็อกจริงๆนะ
อันนี้ยังแค่เศษเสี้ยวที่เก็บไว้ยังไม่ได้มาโชว์มีเยอะ
โอเค งั้นผมให้ดูแค่ ชั้นหนึ่งพอแล้วกัน
<laughs>
นะ secret แล้วกัน โอเคนี่เป็นบ้านของ ลูกพี่ผมโอเควันนี้ผมลาไปก่อนไปจริงๆนะครับผม
บ๊ายบาย
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยาสีฟันสมุนไพรตราหมอจุฬา สูตรเอ็กซ์ต้าและสูตรดั้งเดิม